สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ กับช่อง Nutto Z และวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Dead Rails นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนัทบอกเลยว่าโอ้โห เป็นคลิปแรกเลยเนี่ยที่เราจะได้มาเจอกัน และโหมดที่เราจะมากันในวันนี้เนี่ย เห็นไหมมันเขียนไว้อยู่ค่ะทุกคน Edison Revenge การแก้แค้นของหุ่นยนต์ EDISON ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดในเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็จะมาในช่วงระยะเวลาที่จำกัดหน่อยนึง แล้วก็ map นี้เนี่ย เอ้ย โหมดนี้เนี่ยก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยจะต้องไปอยู่ใน biome เอเลี่ยนที่เขาว่ากันว่ามียาน UFO จอดเต็มไปหมดเลย และในระหว่างทางที่เราเดินทางจากรถไฟไปเนี่ย เราจะเจอกับพวกเอเลี่ยนหลากหลายไม่ซ้ำหน้า หูยพูดแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน และเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยฮะเราก็จะเจอกับเจ้าหุ่นยนต์ EDISON ที่เขาเนี่ยจะคอยกำจัดเรา หรือเขาจะช่วยเราเนี่ยจัดการพวกสัตว์ประหลาดที่จะมากำจัดเราหูย ไม่อยากคิดเลยเนี่ยว่าหุ่นยนต์ EDISON เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาจะจัดการเราหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าไปเห็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นเนี่ยเขาจะช่วยเรากำจัดไหมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย โอ้ นัทบอกเลยว่านัทเล่น deadrails แบบชนะหลายตามากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าโหมดนี้เนี่ยน่าจะเจอแบบพวกบ้านใหญ่น่าจะแบบมากกว่า1ครั้งหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก่อนอื่นมาซื้อปืนก่อนนะครับ ซื้อปืนแล้วก็ ซื้อกระสุนด้วย เผื่อได้ใช้โดยเฉพาะบ้านหลังใหญ่นี่แหละได้ใช้บ่อย ชึบซื้อมาอีก ฉันว่าน้ำมันงูเนี่ยน่าจะมีประโยชน์กว่า bandage นะ เพราะว่าฉันเล่นคนเดียวไง ไปเลย โห มาถึงแล้วนะเนี่ย โหยดูสิ มีทั้งมี item ที่มาจากคลาสเราแล้วก็ เดี๋ยวนะ มี care package ด้วยเหรอ ว่าแต่มันคืออะไรอะ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เหมือนมีปืน Maxim มีกระสุนด้วย แล้วก็มีถ่าน3ก้อน แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย telegraph เป็นโน้ตเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นโน้ตแฮะ แต่ว่ามันไม่น่าจะไปทำเป็นฟิลได้อะเสียดาย ก่อนอื่นเก็บพวกนี้มาก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดของที่เราซื้อมาใช่ไหมครับ นี่เลย มีทั้งปืน แล้วก็น้ำมันงู แล้วก็กระสุนที่เราซื้อมาด้วย เอาละเดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้ให้หมดก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บทองที่อยู่ไอ้หน้าร้านเทรดเนี่ย แล้วก็ไปซื้อถ่านมาอีกสักก้อนนึง เดี๋ยวเราต้องเอามาทองขายก่อน ว่าแต่ไม่มีคนมาขายเลยอะดูเหมือนว่าเราน่าจะวางของแล้วเราก็น่าจะขายได้นะ อ่ะใช่ด้วยเอาละเก็บมาเลย แล้วก็ ภารกิจต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อถ่านที่ร้าน General Store เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> ว่าแต่กล่องอะไรมันไปอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> เดี๋ยวมันได้เหรอ มันได้เหรอทุกคน มีกล่องอะไรไม่รู้ไปติดบั๊กอยู่ข้างบนแต่ช่างมันเถอะค่ะ มาซื้อถ่านก่อน แล้วก็ทำการเก็บถ่านไป จะว่าไปแล้วซื้อโมโลตอฟไปด้วยสักขวดหนึ่งก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ โอเคเรียบร้อย ฟืบ แล้วก็พอเราไปถึงบ้านใหญ่นี่เนี่ยเราอาจจะต้องจอดแล้วก็ไปกำจัดพวกมันก่อนเนี่ยซึ่งนัทไม่แน่ใจว่าเราจะเจอบ้านใหญ่กี่ครั้ง นัทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอ๊ะเดี๋ยว เรายังไม่ได้ล็อกปืนพวกนี้นี่นะ แต่นัทไม่รู้นะเนี่ยว่าปืนแม็กซิมที่เราได้มาเนี่ยเราจะได้ใช้จริงๆไหม เอาเป็นว่าไว้ค่อยว่ากันอีกทีนึง เอาละไปกันเลย จริงๆแล้วเนี่ย deadrails เนี่ยนัทก็เล่นมาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่านัทเพิ่งมาแบบนัทเพิ่งได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูไง โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ แต่ด้านหน้าเหมือนมีฐาน หยุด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  เหมือนมีฐานให้เราตีเอาละเราจะใช้คลาสที่เรามีนี่แหละใช้เจ้านี่ นี่แน่ทุบมันเลย มาเก็บฐานมาแล้วก็เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าเพราะนัทรู้สึกว่ามันน่าจะใกล้กลางคืนแล้วนะ นี่ไงด้านหน้าเราเจอกับบ้านหลังใหญ่เอ้ยหมู่บ้านใหญ่แล้วค่ะเอาละทีนี้แหละหยุดเลย อือหือโอ้เราต้องวิ่งมาก่อนเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียควบคุมการยิง นี่แน่ไอ้พวกซอมบี้อย่ามาเลย พวกเราจะกินสมองแก งามงาม ไม่กินหรอกเฟย แกรู้ไปด้วยว่าเนี่ยปืนอะไรอือหือ นี่แน่ตายไป อุ้ยตายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ตายมากมายนับ10ศพ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเจ้าของธนาคารไหนดูซิรหัสคือ46224อ่ะโอเค46224แต่ฉันขอยิงไอ้พวกตีก่อนตีนะ มาให้หมดเลยพวกแก ไม่ประนามมือฉันหรอก เฮ้ยนี่แน่ ยิงให้หมด ยิงให้หมดกำจัดให้สิ้นซาก เอาล่ะเดี๋ยวเรามากรอกรหัสก่อน เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วระเบิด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 โอ้โห มีเกือบแล้ว โอ้ยตายเถอะ เมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินเสียงไดนาไมต์มันกำลังจะระเบิดออกมาแต่โชคดีที่เราวิ่งหนีทัน รหัส46224โอ้ยเกือบลืมนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นหลายคนเนี่ยน่าจะไปได้ไวกว่านี้แต่นี่เรามาคนเดียวไง 4 6 2 2 4 มาเลย ชึบข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมีเหมือนมีถ่านเอ้ยมี เงินกับทองให้เราเก็บทั้งหมดเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเก็บแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะต้องรีบไปละอุ้ยโอ้ my god โอ้ my god เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอย่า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  วื้อไปแล้วไปแล้วจ้ะ เฮ้ยไอ้ซอมบี้อย่าทำแบบนี้แก เอ้ย นี่นะ โหไม่ตายด้วยเอ้ยจะตายแล้ว อุ้ยเราจะตายแล้วอีกนัดเดียว เอ้ายิงไม่โดนด้วยสวยแล้ว ให้ตายเถอะต้องยิงมันจากระยะไหนวะเนี่ย นี่แน่ เฮ้ยตายสักที เราไม่มียานพาหนะอื่นๆนอกจากรถไฟนี่แหละเอ้ยให้ตายเถอะพระเจ้า รีบไปก่อนดีกว่าตอนเนี้ยคืนซอมบี้บุกฉันว่าเรา อยู่คนเดียวไม่น่าปลอดภัยแน่ ตรงนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็น ฐานทัพอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันเองก็ไม่กล้าเข้าไปด้วย ช่างมันเถอะ เราเอาตัวเองให้รอดก่อนน่าจะดีกว่ามาคนเดียวเนี่ย แล้วเราไปบุกตรงๆแบบนั้นฉันว่ามันไม่น่าจะปลอดภัย นี่ไงเจอบ้านหลังใหญ่อีกแล้วเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราเจอบ้านหลังใหญ่ ในแมปในโหมดนี้2รอบติดอะ ไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเราผ่านไปก่อน เพราะว่านี่มันยังกลางคืนอยู่ไง ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันเอาล่ะถึงฐานถึง safe zone ละ ถึงป้อมปราการของเราสักที หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาของไปขายกันทุกคน ไปเลย นี่แน่วางไปเลยโอ้โห โอ้โหได้เงินอะไรขนาดนั้นโอ้โหแล้วตกลงมาด้วย ฮึบโอเคเดี๋ยวเราเก็บมาให้หมดก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาซื้อของนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ ชึบเก็บมาให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาที่ร้าน General Store ก่อนดีกว่าว่ามีของอะไรมาขายบ้าง โอ้อันนี้เป็นเกราะอกโอเคซื้อเลย มีเกราะอกกับ เกราะอะไรเนี่ยเกราะไหล่ซ้ายอ่ะเกราะไหล่ซ้ายก็ยังได้ ทีนี้เราก็เหลือเกราะไหล่ขวาอย่างเดียวละ ส่วนหัวของเราเนี่ยก็ มีหมวกที่มีไฟฉายอยู่ในตัวแล้วเนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อกระสุนนิดๆหน่อยๆแล้วกันมาเติมกระสุนก่อนเพราะว่าฉันว่าถ้าเราเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยฉันว่ามันไม่น่าพอแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวข้างๆนั้นคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่พวกนอกกฎหมายใช่ไหม เหมือนน่าจะเป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยนัทไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อาจจะเป็นซอมบี้ที่ถูกไฟคลอกก็ได้นี่ไงเจอบ้านใหญ่แล้วมาเลยพวกแก มาให้ฉันยิงซะดีๆนี่นะนี่นะ นี่ไอ้เจ้าของธนาคารตายไปก่อนเลยนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปทุบเอาแร่ถ่านก่อน ฮึบโอ้โหได้ถ่านมาก้อนเดียวไม่ต้องเอาละมั้งเนี่ย <laughs> เจอปืนซะหน่อยเป็นไง โอ้ยแต่ก่อนอื่นต้องไปดูรหัสก่อนไม่งั้นเราลืมแน่ รหัสอะไรเนี่ย12616 12616มาเลย นี่นะ ฮึบฮึบเอาเฮ้ยเดี๋ยวยิงไม่โดนเหรอเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ เกือบโอ้ยมีซอมบี้ไอ้ซอมบี้นายอำเภอได้เหรอเนี่ย หูย เร็ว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 ต้องกำจัดไอ้พวกซอมบี้นี้ให้หมดฮึบยิง เอาตายแล้วกระสุนหมดแล้ว อุ้ยรีบยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนโอเค น่าจะหมดแล้วนะแต่ยังหรือเปล่ามันจะเหลืออยู่ในบ้านนั้นตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาใส่รหัสอันนี้กันก่อน น่าจะเน้นที่ธนาคารก่อนเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง1 2 6 1 6มาเปิดแล้ว หลังจากนั้นเรา เก็บพวกทองคำแล้วก็เงินไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์ด้วยนะเพราะนั้นรู้สึกว่ามันน่าจะมีของให้เราเก็บอีกนิดนึง แต่ก่อนอื่นมาที่ บ้านหมอก่อนดีกว่านี่นะ โดนยิงไปเลยเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย อุ้ยมาจากไหนเนี่ยน่ากลัวมากเลย โอ้จะทันไหมเนี่ยเราจะไปโบสถ์ทันไหม แต่ก่อนอื่นเราเอาแบนเดดมาก่อน ฮิวตัวเองก่อนตอนนี้ ฉันว่าถ้าเจอซอมบี้กัดหนักๆเข้าฉันว่าไม่น่ารอดแน่ๆเลย ไปเร็ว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 นี่ไงมีน้ำยาศักดิ์สิทธิ์อยู่1ขวด เฮ้ยอะไรอ่ะ สวยแล้วตายแน่ๆเลย อุ้ยดีนะเกือบตายไอ้นะคิดจะฆ่าฉันเหรอฝันไปเถอะ ไม้กางเขนอยู่ไหนนะ ไม่น่ามีแล้วไม่น่ามีแล้วมั้ง ไปเร็วโอ้โหดูเหมือนด้านหน้าน่าจะมีพวกนอกกฎหมายมาด้วยนะเนี่ย โอ้น่าจะจัดการได้สบายอยู่แต่ เฮ้ยมาจากไหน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 นี่เนี่ยตายซะอ้าวทิ้งปืนทำไม <laughs> ฉันทิ้งปืนทำไมเนี่ย กับดักหมีเขาบอกว่าให้เราเชื่อมเนี่ยเพื่อที่จะทำงานมันเอ้ยเพื่อที่จะให้กับดักทำงาน โอเคเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาของมาวางก่อน มีของให้เราวางเยอะแยะเลยเนี่ย ฉันว่าเราไม่ต้องเอารถไฟไปตะบี้ตะบันมันแล้วแหละ เอาพวกนี้เลย โอ้ my god ฉันลืมไปว่าเรากระสุนหมด ตาย โอ้โห โอ้โห นี่นะตายให้หมด โอ้ย ดีนะยังรอดมาได้ เอาละ เริ่มจากการ เชื่อมาไว้ก่อน ฉันว่าตอนเนี้ย พระจันทร์แบบนี้คืนซอมบี้บุกแน่ ไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ฮึบ ไปแล้ว เจอหมู่บ้านใหญ่อีกแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมจอดก่อนค่ะ เดินไปอีกสักนิดนึงก็ได้มั้ง โอเค เราน่าจะประมาณนี้น่าจะกำลังพอดี งั้นเราบุกเลย มา ไอ้พวกซอมบี้ แกไม่พนามือฉันหรอก มาเลย ฉันให้หมดนี่เลย เอา โอ้โห ไอ้พวกนี้มันยังยืนอยู่เฉยๆอยู่แน่ เดี๋ยวน่าจะซุ่มยิงมัน นี่นะ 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 ตาย ตายให้หมด โอเค เหมือนน่าจะตายละ ฮึบ ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ ฮึบ ยิง โอ้ย อุ้ย ไอ้นายอำเภอมา ไอ้ซอมบี้นายอำเภอ นี่นะจัดการมันก่อนเลย คนแรก ฮึบ ยิง ยิง เอาละ รหัสได้ออกมาแล้ว ตรงนี้มีซอมบี้หนึ่งตัว โอ้ย สองตัวต่างหาก โอ้ย นี่ไง ไอ้หมีตัวนี้มันปีนด้วย เอา ช็อตกันเลย นี่นะ เฮ้ย เหนื่อยอ่ะ ไหนดูซิรหัสคือ 34262 3462 24262 โอ้โห ซอมบี้อะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะตายจริงๆนะเนี่ย 34262 นะ เดี๋ยวนะ น้ำมันงู น้ำมันงู 3 4 2 6 2 โอเค ธนาคารเปิดแล้ว ตู้เซฟตรงนี้เปิด แล้วเราก็ต้องรีบเก็บด้วยเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่รีบเก็บเนี่ย แล้วตอนกลางคืนมาเนี่ย เราน่าจะโดนซอมบี้กัดตายแน่เลย โอเค กลางคืนแล้ว โอ้โห คืนหมาป่าใหญ่ สวยละ สวยแล้ว เราต้องรีบไปนะนี่ เราต้องรีบไปนะนี่ ไม่งั้นเราโดนหมาป่าง่ำตายแน่เลย โอ้ย อยู่แบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าอันตรายมากเนี่ย รีบเดินทางกันดีกว่า พวกซอมบี้ที่เหลือ โอ้โห ไอ้ซอมบี้มันตามไม่หยุดเลย นี่นะ ตายไปเลย โอ้โห ไอ้หมาป่ามันวิ่งอยู่ด้านหลัง ฉันเห็นเต็มๆสองตา เฮ้ย ฉันสู้มันไม่ได้แน่ๆ ฉันต้องหนีก่อน เมื่อกี้เนี่ย ฉันว่าจะเข้าไปดูที่โบสถ์นะ แต่ว่า มันไม่ทันแล้วอ่ะ ฉันก็เลยหนีออกมาซะเลย เรามุ่งหน้าตรงไปที่ ป้อมปราการ safe zone ของเราน่าจะดีกว่าค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาของไปขายแล้วก็ เราเนี่ยจะได้เดินทางต่อ พวกซอมบี้ เอ้ย พวกเอเลี่ยนเนี่ย ฉันว่า มันไม่น่าจะมาหรอกมั้ง เพราะว่าเราเดินทางมาขนาดนี้แล้วมันยังไม่มาเลยอะ หรือว่าเราเลือกผิดโหมดกันแน่ละเนี่ย ถึงแล้ว safe zone safe zone โอ้โห safe zone เมตรที่เท่าไหร่เนี่ย safe zone ของเมตรที่ 20,000 เพื่อที่เราจะมุ่งหน้าไปที่ safe zone ที่ 30,000 นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราวางของพวกนี้ไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะเนี่ย ฮึบ ระเบิดอันนี้ ฉันว่าเราน่าจะวางไว้ตรงนี้ได้นะ โอเค วางได้ แล้วก็ร้าน trade นี่ไง ร้าน trade อยู่นี่ ทำการวางของที่มีทั้งหมด วางของที่มีทั้งหมดเพื่อที่จะขาย โอ้โห แล้วเอาถ่านมาด้วยทำไมเนี่ย <laughs> เอาถ่านมาด้วยทำไม เช้าอันแสนสดใสพร้อมกับท้องฟ้าสีเขียว อุ้ย ให้ตายเถอะ เริ่มลุ้นแล้วสิ ว่าจะมีพวกเอเลี่ยนที่ใช้ UFO บินมาเนี่ย จะมาฆ่าเราหรือเปล่า เริ่มตื่นเต้นละ เริ่มตื่นเต้นละ เดี๋ยวเรารีบเก็บของพวกนี้ก่อน เก็บถ่านมาก่อน เดี๋ยวเราเอาไปเติมฟิวตรงนั้นก่อนก็ได้อะ ฉันอยากจะเห็นแล้วสิ ว่าเจ้าพวกเอเลี่ยนเนี่ย มันจะมายิงฉันเมื่อไหร่ มันจะมาฆ่าฉันตอนไหน นั่นไง ด้านหน้าฉันเห็นแล้ว โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เจ็บหนักอยู่ เจ็บหนักอยู่ ได้ แกยิงฉันอย่างนี้ใช่ไหม แกยิงฉันอย่างนี้ โอ้ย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 ยิงเจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่ มา พวกแก เฮ้ย ต้องใช้ปืนนี้แล้วปะ ต้องใช้ปืนนี้แล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะ ยิงไม่โดน พวกเราเป็นเอเลี่ยน พวกแกตาย แกนั่นแหละต้องตาย นี่นะ ตายให้หมด โอเค กำจัดเรียบร้อย ไหนดูซิหน้าตามัน โอ้โห เป็นตัวสีขาวเนี่ย โอ้โห มีปืนด้วย มีปืนด้วยนะเนี่ย เหมือนเป็นปืนเลเซอร์หรือเปล่า นัดไม่รู้ค่ะ โอ้โห คืนพระจันทร์ใหญ่ ตายแน่ๆ ฉันบอกเลยว่าฉันตายแน่ๆ เอ้า แล้วติดอะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ติดอะไรอ่ะ โอ้ย ดีนะ ดีนะ เมื่อกี้ไม่ได้ติดอะไร ข้างๆฉันยังเห็นพวกเอเลี่ยนอยู่ ฉันว่าถ้าเกิดว่าเราไปจัดการแบบตรงๆแบบนั้น ฉันว่าไม่ดี อีกอย่าง พวกวันคืนนี้เนี่ย มันมีพวกหมาป่ามาด้วย รีบออกเดินทางไป ที่ safe zone น่าจะดีกว่า นี่ไงหมาป่ามาแล้ว ว้าพวกเราเป็นหมาป่าเดียวดาย พร้อมที่จะจัดการแกด้วยกล้ามเนื้อของฉัน อุ้ย พูดไปเถอะ แกเอาคำพูดของแกเก็บเข้าไปในปากเลยไป ดูเหมือนว่านัดลืมบอกไปค่ะทุกคนว่าในโหมดนี้เนี่ย เราสามารถเล่นได้ถึง 40,000 เมตรนะแล้วก็ safe zone นี้เนี่ยก็จะเป็น safe zone สุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะไปถึงจุดสิ้นสุดเอาละเริ่มจากการเก็บของพวกนี้มาขายก่อนเลย พวกถ่านพวกอะไรพวกนี้นัดว่าเราไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มแค่อย่างเดียวเนี่ยก็คือน้ำมันงูค่ะทุกคน ร้าน trade อ๋ออยู่ตรงนู้นเลย ไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาโอเคซื้อเลย แล้วเราก็ทำการเก็บมาเนี่ยเก็บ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 ไม่หมด หลังจากนั้นเราออกเดินทางถึงเส้นชัยเราเลยดีกว่าไปเลย ลาก่อนนะจ๊ะ ฉันไปแล้วนะ ขอให้นายโชคดีนะ อีกไม่นานเนี่ยอีกไม่ไกลเนี่ยก็จะถึงฝั่งฝันแล้ว เฮ้ย มาไกลขนาดนี้เดี๋ยว ลืมสังเกตเลยว่า ฟิวเรากำลังจะหมด ดีนะ ที่เราดูก่อนเพราะว่ามาอย่างนั้นเนี่ยถ้าฟิวหมดกลางทางเนี่ยเดี๋ยวมันจะซวยเอา ออกเดินทางกันต่อแบบสวยๆเลยดีกว่า โอ้ยตรงนี้ยังมีจาน UFO ตกมาอีกแล้วเนี่ย พวกเอเลี่ยนเนี่ยมันยังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้ละ ไม่ได้การละ ฉันว่าเราต้องรีบเพ่นก่อนดีกว่า หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าฉันมั่นใจว่าตัวฉันเองเนี่ยสามารถสู้พวกมันได้ฉันก็จะใส่สุดเลย เดี๋ยวก่อนอื่นสลับของพวกนี้ก่อน โอเค แล้วก็เดินทางกันต่อ ข้างๆเหมือนมีเป็น หมู่บ้านร้างด้วยเนี่ย หมู่บ้านร้างเนี่ยนะจำได้ว่ามันจะมีไออุโมงค์ที่มันสามารถลอดเข้าไปได้ด้วยนะแต่ว่า เราขอไม่ไปดีกว่าเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันจะมี monster ที่เราต้องคอยจัดการอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเสียเวลานัดมากจริงๆนะ มาถึงขนาดนี้แล้วฉันว่าเราตรงไปเถอะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้จบเกมนี้สักที แต่จะว่าไปแล้วไอ้เจ้าหุ่นยนต์ EDISON ที่ว่านั่นน่ะ มันจะเอ้ยเดี๋ยวก่อน ข้างๆเรา เดี๋ยวนะ นี่มันสุสานนี่นะ นี่น่าจะเป็นสุสานคนตายที่ ฉันคิดว่าน่าจะ โดน พวกซอมบี้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น่ะ แล้วก็พวกหลุมศพก็มาฝังไว้ใกล้ๆกัน แย่ละ ฉันจะเป็นคนที่13ไหมเนี่ยที่จะโดนฝังทั้งเป็นน่ะ โอเค นี่ไง เราถึงแล้ว พอเราถึงแล้วเนี่ย ฉันว่านะ เราต้องไปหมุนไอ้พวงมาลัยสะพานนั่นก่อน เพราะว่าฉันว่านะ มันน่าจะมีพวกตัวอะไรมาข้างหลังเราแน่เลย เอาละเริ่มจากการหมุนก่อนเลย เอาละไปแล้ว ใครไม่ไป ฉันไปก่อนแล้วคนแรกเฮ้ย เจ้าหุ่นยนต์มายัง ว่าแต่ไหนอะไหนหุ่นยนต์ ดูสิเพื่อนๆ มีนายอำเภอกับ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ช่วยกันตีแบบสนั่นมาก เอาละระหว่างนี้เดี๋ยวเราอาศัยจังหวะไปฟาร์มเงิน เอ้ย ไปไม่ได้แล้วจำว่าเราไปไม่ได้ เราคอยสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างดีกว่าค่ะ น่าจะไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวนัดขึ้นมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ดูสถานการณ์อย่างห่างๆห่วงๆ น่าจะโดนกำจัดไปเยอะอยู่แล้ว นี่ไหน โอ้โอ้ยว้ายอ้าว อะไรปิวอะอะไรปิวอะเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้พวกซอมบี้ แกอย่ามายุ่งกับฉัน อันนี้อะไรเนี่ย เป็นคืนพายุ เอาล่ะ เกมกำลังจะจบลง 3 2 1 0 เย้ และแล้วเราก็ผ่านมาได้เนี่ยสำหรับโหมดการแก้แค้นของ EDISON แต่ว่าเราไม่เห็นหุ่นยนต์ของ EDISON เลยอะว่าหน้าตามันเป็นยังไงอะ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ deadrails ใน Halloween Mode การแก้แค้นของ EDISON เอาจริงๆนะโหมดนี้เนี่ย ถ้าเป็นแบบพวกซอมบี้ใช่ไหมเราจะไปเจอกันตั้งแต่เมตรที่ 20,000 ขึ้นไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะเจอช่วงแรกๆเนี่ย เราจะเจอกับบ้านใหญ่ถึง 2 ครั้งด้วยกัน แต่ว่าน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งค่ะทุกคนตรงที่เราเนี่ยไปถึงไอ้ 40,000 เมตรแล้วแต่ว่าเราเนี่ยดันไม่เห็นไอ้เจ้าหุ่นยนต์ EDISON ซะงั้น โอ้ยน่าเสียดาย เราไม่ได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของมันเลยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลย วันนี้เนี่ยนักขอตัวลาไปก่อนนะคะทุก <laughs> วันนี้เนี่ยนักขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย